สวัสดีมิตรรักชาวสล็อตทุกท่านใจสั่งมามาแล้วครับรับชมคลิปเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับเด็กและเยาวชนไม่ควรเข้ามารับชมเด็ดขาดเลยนะครับ ท่านที่มีภาระทางการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเช่นกันครับผม รับชมแล้วถ้าชื่นชอบช่วยกรุณากดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับ ใจสั่งมาครับผมวันนี้เราจะพาไปลุย หมูนำโชคครับพาไปทุบกระปุกชาวบ้านชาวเมืองครับผมดูสิว่าจะปังหรือไม่ปังดูสิว่า วันนี้เราจะได้สักเท่าไหร่ครับผม ไปครับ เรามีทุนมาสองร้อยห้าสิบบาทครับผม จัดเบาๆไปครับผม ไปห้าบาทครับผม ทุนน้อยค่อยค่อยค่อยกระกระเถิบไปครับผม อ้าวโดนทุบแล้วครับแปดหมุนครับผมโอ้โหสุดยอดครับ อือหือ มา ดูสิเบสห้าบาทจะได้กี่ จะได้เท่าไหร่แปดหมุนฟรีเนี่ย <coughs> คูณสองตั้งให้ได้สิบบาท อืม สี่สิบแปดบาทคูณสามครับผม อือหือ วิ่งเวิร์ดเวิร์ดเลยครับผม รวมรางวัล ได้เจ็ดสิบสามบาทไม่ถึงร้อยโอ้สุดยอด นะ เดี๋ยวคูณสองเปี้ยงให้สิบบาท ได้ต่ำๆได้เงี้ยได้ลุ้นน้อยๆครับผม พอเป็นน้ำเชื่อม เฮ้ยดอกนี้มาเป็นไงไม่มีตัวคูณช่วย เออมาได้สี่สิบ มาสี่จึบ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 อีกตัวเดียว อือหือหกสิบครับผม จะมาเลยอย่ามาเลยขอเป็นเบ็ดก่อนค่อยมา อือหือ ไหลไม่หยุดไม่หย่อนครับผม ไหลต่อเนื่อง คูณสี่ ได้หนึ่งร้อยมาแล้วโอ้โห ไหลก้อนโตครับผมหนึ่งร้อยแปดสิบสามบาท เออมา คูณสองปึ้งให้ อืมได้หกบาทเดียว อ่ะ สิบแปดบาทครับผม อือหือ ฟรีเกมจ้องเข้าดีจังเลยครับผม แต่มันไม่เข้าอ่ะมันหลอกเราครับผม โอเคครับมา เพิ่มเบสดีกว่าครับผมรอโอกาสนี้มานานละ หนึ่งร้อยไปเลย เอ้ยมาแล้ว คูณสองมังให้ได้สิบบาทอือหือ ห้าร้อยสิบบาทรางวัลรางวัลรวม อือหือ แล้วมาหนึ่งร้อย อืมอีกร้อยหนึ่งโอ้โหได้ตาละร้อยละร้อยครับผมแทงร้อยได้ร้อยครับผม นะเพิ่มเบสดีกว่าครับ สองร้อยป่ะ อ๋อ ตึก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  ที่สองร้อยไม่ยอมเข้าครับผมอืมสองพันสี่ครับผม ดูสิ อ้าวพันสองอีกตัวเดียว ตาสองร้อยตัวเดียวลุ้นอยู่ครับผมเป็นหมูทองครับผม เป็นตัววายแทนโอ้โหรวมสามพันเจ็ดครับผม อือมาอีกแล้วครับ มาสามตัวตลอดแต่ตัวที่สี่ไม่ยอมลงให้ครับผม ใจร้ายมากเลยเบสสองร้อยไม่ยอมลง มาไหลมาพันสองครับผม มีกับไอ้นั่นตัววายเข้า มาไหลมา ยอดเราได้ หกพันเจ็ดพันแล้วครับผม ตึบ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 อยู่นั่นแหละครับผมอือหือหลอกลวงมากเลย สามพันสี่ครับรางวัลรวม มาคูณสองมาไปยังให้สี่ร้อย คูณสามอือพัน พันก็ยี่สิบบาท นี่สองพันแปด อือหือ รางวัลก้อนโตครับสี่พันแปด ได้สี่พันสี่ร้อยยี่สิบบาท อืม เริ่มไม่ไหลแล้วครับผม โอเคครับพอแค่นี้ดีกว่าครับ ใครอยู่อยู่เลยนะครับผมไม่อยู่แล้ววันนี้เราได้หนึ่งหมื่นแปดร้อยกับสองบาทเราอยู่ในค่าย Siam66 นะครับสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ มันหมานปังปังเข้ามาตามกันเลยครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ใจสั่งมาด้วยนะครับขอบคุณครับที่รับชมไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับ